การพัฒนาแอนิเมชันเรื่องโมลีณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีทุ่งหญ้าเขียวขจีมีสายน้ำมีธรรมชาติชาวบ้านที่นี่อยู่กับธรรมชาติและทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพหมู่บ้านแห่งนี้มีกำนันพงเป็นคนดูแลชาวบ้านแต่เรื่องที่เกิดขึ้นคือว่ามาเร็วๆพี่น้อง มาซื้อปุ๋ยเคมีราคาดียาฆ่าแมาลงราคาถูกไม่มีตรงไม่มีตังก็ไม่เป็นไรกำนันพงคนนี้จัดให้ไม่มีขาดไม่มีเกินจ้าอพ่อ,อนะพอ่อบ้านเราก็มีอยู่แล้วทำไมต้องไปเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านเลยนะกำนันพงนอกจากจะเป็นกำนันของหมู่บ้านแล้วยังปล่อยเงินกู้นอกระบบ และส่งเสริมให้ชาวบ้านใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่า,มาแมลงในการทำการเกษตรสำหรับชาวบ้านที่ไม่มีเงินต่างก็เอาโฉนดที่ดินมากู้เงินกับกำนันกันทั้งนั้นแต่ลูกไม้ของกำนันพงก็ดันหล่นได้ไกลาจากต้นกำนันกำนันมีปุ๋ยเคมีสองก็สอบไหมยาฆ่า,มาแมลงด้วยหนึ่งขวดนะกำนันอา้าวย้มแมไปไงมาไงล้ะเนี่ยมีมีมี เอานี่ฉันให้ยยเมนแปดก,กระสอบเลยนะยยเมนก็เอายาไปด้วยอีโหลหนึ่งเลยว่าแต่มาลายล่ายยเมนจะขายที่ให้ฉันสักทีนะเนี่ยไม่ดอกกำนันฉันจะเอาไว้ให้ลูกฉันตอนนี้มันกำลังเรียนมาหา,มกกาหลันนลย ไอโฟน5อยากได้จังเลยไปขอให้แม่ซื้อให้ดีกว่าแล้วโมลีก็โทรหายายแมนแม่แม,แม่ฉันอยากได้ Alyphone 5แม่ซื้อให้ฉันหน่อยสิเดี๋ยวก่อนแล้วไอไอโฟน5มันเท่าไรหรือไม่แพงหรอกแม่สองหมืนกว่าบาทเองแม่หาเงินได้ตั้งเยอะไม่ใช่หรอจะจะลูกลักเดี๋ยวแม่จะโอนเงินไปให้นะกำนันกำนันฉันเอาฉนดที่ดินมากู้เงินกำนันหน่อย ได้ได้ยายแมนแล้วคิดยังไงมากู้เงินฉันละ่ะฉันคิดดอกแพงนะยายแมนก็ไอลูกสาวฉันมันอยากได้ไอโฟนห้าฉันก็ไม่รู้มันคืออะไรฉันก็ไม่รู้จะไปหาเงินก้อนมาจากไหนยังไงรบก,กวนกำนันด้วยนะและแล้วก็เข้าแผนกำนันพอกำนันได้ฉดดที่ดินมาแล้วก็คิดว่ายังไงยายแมนก็ขาดส่งและจะยึดที่ดินยายแมนแน่นอน โมรีแม่โอนเงินให้แล้วนะใช้เงินประหยัดประหยัดนะจ้กแม่แค่นี้นะฉันจะออกไปซื้อไอโฟน5ก่อนเมื่อได้สิ่งที่ต้องการโมรีก็ไม่ติดต่อมาหายายแมนอีกเลยเพราะมัวแต่เล่นไอโฟน5กับเพื่อนๆนเพราะต้องหาเงินส่งกำนันพงเดือนชนเดือนยายแมนก็ล้มป่วยลงในที่สุด Yeah, ยเมนไงบ้างล่ะยเมนน่ะขาดส่งฉันมาสามงวดเลยนะถ้าขาดครบหกงวดแล้วก็ฉันขอฉนโฉนดที่ดินยายนะได้จะก,กำนันไว้ฉันหายแล้วฉันจะหาค่างวดให้กำนันนะกำนันอย่าเพิ่งเอาฉโฉนดฉันไปนะโมรีไม่ได้รู้ความลำบากกายและลำบากใจของเยแมนเลยทำให้ยายแมนตกอยู่ในสภาพอย่างนี้แมนายแมน ฉันนรงรูปกำนันไงล่ะจำฉันได้ไหมอ๋อไอุงฉันจำได้นรงเป็นคนสมัยใหม่ที่มีแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเห็นว่ายายแมนมีที่ดินทำกินมากยังไงถ้ายายแมนทำการเกษตรตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงยายแมนจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นๆและจะสามารถหลุดพ้นจากหนี้สินของพ่อกำนันได้ เลยไปสอนยายแมนทำเศรษฐกิจพอเพียงแต่ยายแมนก็เรียนรู้ได้ช้าเพราะอายุก็มากนารงเลยตกลงกับยายแมนว่าตอนปิดเทอมจะให้โมลีไปเรียนเศรษฐกิจพอเพียงกับนรงเราจะอธิบายให้โมลีฟังนะเกษตรทฤษฎีใหม่ตามเนวพราชดำริเป็นทฤษฎีแห่งการใช้ทรัพยากรตามธรรมชาติและการบริหารงานในการทำการเกษตร ที่ในหลวงทรงพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยเพื่อการแก้ไขปัญหาโดยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือส่วนที่หนึ่งขุดสระกักเก็บน้ำจํานวน30%ของพื้นที่ส่วนที่สองปลูกข้าวจํานวน30%ของพื้นที่ส่วนที่สปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นและส่วนที่สเป็นพื้นที่ใช้สร้างสิ่งปลูกสร้างเช่นที่อยู่อาศัย โรงเรือนโรงเลี้ยงสัตว์จำนวน10%ของพื้นที่ประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อให้เกษตรกรพออยู่พอกินในระดับประหยัดเลี้ยงตนเองได้ไม่อดอยากตามปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอปิดเทิมโมลีก็มาเรียนกับพี่นรลงและได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างดีฉันหายแล้วจะได้ทำงานได้สักที จากนั้นเนรงและโมลีกับยายแมนช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ทำกินตามหลักพอเพียงด้วยความขยันขันแข็งแล้วชีวิตยายแมนก็ดีขึ้นส่งข้างงวดตำน,นันได้จนครบเพราะไม่ต้องพึ่งพิงปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงเพราะด้วยการพึ่งพาตนเองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองที่ทำให้ยายแมนหลุดพ้นจากหนี้สินได้